สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับ สินค้าผมได้มาสองกล่องนะครับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูกล่องหนึ่งนะครับ ก็จาก Shopee นะครับแกะไปแล้วนะครับ เป็น ครีมกันแดดนะครับก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในนะครับ ก็ แกะมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น SPF ห้าสิบ บวกนะครับ PA บวกบวกนะครับ ก็เป็นครีมกันแดดนะครับ ป้องกัน ยู วี นะครับเดี๋ยวมาแกะดูด้านในนะครับ ครับก็เป็น SN24 นะครับก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ PA ห้าสิบ บวกนะครับ ก็มาดูด้านในนะครับเอาขนาด ขนาดสามสิบกรัมนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นหลอด ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าฝ่ามือก็ประมาณนี้นะครับ ก็พอดีมีแสงแดดก็เลยอาจจะ แสงก็จะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขนาดสามสิบกรัมนะครับ ก็ บิดแล้วก็เปิดเนื้อครีมนะครับ ก็จะเป็นสีขาว แบบนี้นะครับ ที่เลือกยี่ห้อนี้นะครับเพราะว่า เป็นยอดขายอันดับหนึ่งอันดับสองมา นานแล้วนะครับก็ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ ก็ แนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เลยนะครับก็ ยอดขายอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ใช้งานดีนะครับหมายถึงว่าป้องกันแสง ยู วี นะครับ ไม่ให้เกิดฝ้าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้นะครับท่านใดสนใจสินค้าเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ